ผมคง concern นะครับว่าเราไม่เคยคำนึงเลยว่าพอเราคาสิโนออกมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยนักท่องเที่ยวจีน เราจะโดนแบล็คลิสต์หรือเปล่า เราจะโดนเขา rate ต่างๆด้าน FDI ใช่ไหมผม หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยลดลงไปหรือเปล่า สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้ พอเรามี คณะกรรมการเข้ามา control เพื่อจะต้องควบคุมให้รายได้มันเท่านี้เนี่ยมันจะเป็นการบีบเข้าสู่ตลาดคนไทยที่จะต้องเป็นคนไปเป็นลูกค้าแทน แล้วสุดท้ายคนไทยก็ไม่พร้อมที่จะจ่ายตรงนี้จริง ๆทำให้เศรษฐกิจมัน deplete จนหมดนะครับพอสมมุติพอเป็นปัญหานี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วเราจะไปสั่งเวนคืนหรือยกเลิกไปเนี่ยเราก็จะโดนเขาฟ้องอีก อันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างกังวล เราจะอยู่กันได้อีกจริงหรือเปล่าด้วยภาระค่าใช้จ่ายสปสช ขนาดนี้ การแพทย์เป็นหนี้เป็นสินขนาดนี้เนี่ยนะครับ เรายังมีภาระค่าใช้จ่ายในอนาคต ที่ตอนนั้นผมพูดว่าตัวแปรเรื่องของสุขภาพมันมีแนวโน้มจะขึ้นแบบ exponential เลยนะครับ เรายังลองปิดตาอยู่เหรอว่าแบบเฮ้ยจะเพิ่มความเสี่ยง ให้กับ การเงินของบ้านเราอีกเหรอ ผมก็อยากให้ นโยบายทางการเงินหรือการคลัง หรือนโยบายการบริหารประเทศเนี่ยมันทำโดยไม่มีความเสี่ยง ที่จะตามมาจะดีที่สุดสำหรับคนเจเนอเรชันผมนะครับ อันนี้ผมคิดว่าทุกคนแชร์เรื่องนี้เหมือนกัน ก็อยากที่จะให้มันผลักไปจนถึงคนรุ่นใหม่ ให้เห็นถึงปัญหาตรงนี้มากกว่า